แปลงสุดท้ายนะคะ แปลงที่ห้าของนางลำพูนนะคะ กาแฟกี่ต้นนะคะ
สิบสองไร่ค่ะ
สิบ
ปลูกเต็มพื้นที่
สิบสอง
ค่ะเต็มพื้นที่ปีปีปลูกสี่คูณสี่
สิบสองไร่กาแฟกี่ต้น สี่คูณสี่
ใช่ค่ะ
อืมสิบสองไร่ปลูกสี่คูณสี่
แต่ว่ามันเป็นเขาเขาเราก็เลยปลูกสี่คูณสี่เพราะว่าเผื่อ
อืม
เผื่อมันจะชิดกันแต่ว่า
อืม
ต้นที่มันว่างๆนี่ไม่ได้ปลูกเพิ่มเหรอพี่
ไม่ค่ะ
ไม่ทันกันบอก
มันไม่ทันกันตูนกินมั่ง บางทีนอนสเตนอนสเตนมันกินมั่ง
อายุกี่ปี
แต่แต่แต่ว่าเราเคยเคยซ่อมไหมคะหรือซ่อมแล้วไม่ไม่ไหว
อายุกี่ปีแล้วอืม
ซ่อมแล้วมันก็กินอีก
อืม
นี่ทางลงใช่ไหม
ลงลงทางนี้ไหมหรือว่าจะไปไม่ลงทางนี้แหละลัด
ลงทางนู้น
ลองทางตามแก่เลยเอาไป
ลงไปเลย
เราเจ้าของสวนไปไหนเราก็ไป
แล้วก็ตัดหญ้า
กี่ปีแล้วคะกาแฟเรา
อันนี้ อันนี้ปีที่ห้าค่ะ
หัวสักซะละ
อันแปลงข้างบน
กี่ปีนะ
ห้า
ห้าปีอ๋อ
ค่ะ อันนี้เนี่ยเจ็ดปีแต่ว่าเดี๋ยวจะ
อืม
อันนั้นหมดแล้ว
ผลผลิตปีที่แล้วได้กี่ตัน
เอา ผลผลิตปีที่แล้วไม่ถึงตัน
ได้กี่กิโลได้กี่กิโล
แปดร้อยกิโลค่ะ
แปดร้อยกิโลสารเนาะ
ค่ะแปดร้อยกิโลสาร
เก็บไว้เองหรือขายหมดเลย
เก็บไว้ทำพรีเมียมทำพรีเมียมได้สามร้อยกว่ากิโล
ที่เหลือขาย
ที่เหลือ
ขายโรงงาน
ที่เหลือก็ขายขายโรงงานมั่งแล้วก็แบ่งเก็บไว้เผื่อขายช่วงกลางกลางๆปีมั่ง
อืม อืม อืมเผื่อได้ราคา
เดี๋ยวนี้เหลืออยู่ประมาณ
ตอนนี้เหลือ
สองร้อยกิโลสามร้อยกิโลนี่แหละ
อ๋อสองสามร้อยโล
ค่ะ
จากแปดร้อยเนาะ
พี่ใช้แบบไหนเป็น process อะไร
พรีเมียม
อ๋อเอาจะเก็บตั้งแต่ลูกลูกเชอรี่
อืม แล้วเอาไง
แล้วก็เอามาลอยน้ำ
ลอยน้ำ อืม
อ่าส่วนที่ลอยแล้วก็ไปตากต่างหาก
อืม
ตากบนตะแคร่
อืม
ส่วนส่วนที่จมแล้วก็ไปตากต่างหาก
อืม
ก็คือทำเป็น
แยก อืม
ใช่ค่ะ
อืมแห้ง
ค่ะ
อืม ก็คือกาแฟคัดของแกนั่นแหละ
แต่ว่าพวกไอ้ของธรรมไอ้ที่เราขายของรวมๆนี่เราก็ทำเหมือนกันหมดนะลอยหมด
อืม
จะจะไม่ได้เราจะไม่ได้คัด เม็ดกาแฟคัดเม็ดมอดคัดอะไรเราไม่ได้คัด
อืม อืม
สีออกมาก็เป็นสารขายได้เลยค่ะ
นี่เอาไปสีที่ไหนอะคะเวลาสีขายสารกาแฟ
เวลาสีขะสารกาแฟมันจะมี คนที่เขารับจ้างสีอยู่ก็มีของกลุ่มก็มี
ตรงโน้นได้ฉีดจะกำจัดวัชพืชยังไงคะฆ่า ตัดหญ้า
ไม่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 ได้ฉีดค่ะตัดตัดหญ้าค่ะ
ตัดหญ้าเอาใช่ไหมอ๋อ
ไม่ไม่ใช้สารเคมีเลยใช่ไหมคะ
สวนสวยนะสะอาดดีมากเลย
ค่ะ
อืม เหมือนแกทำ contour ด้วยนะคะ
ค่ะทำด้วย
เออทำแนว contour ด้วยทำไมถึงทำอะคะทำไมเราถึงทำ
ใช่ค่ะ ที่มันลาดชันเกินมันค่ะ
ที่ลาดชังเราก็เลยทำ
ค่ะ
ทำให้มันเบรกไว้ แล้วก็
ใช่ค่ะ
ให้
เวลาใส่ปุ๋ยปุ๋ยก็จะไม่ได้ช้าล้างลง
อ่า นั่น นี่
เวลา ไอ
มีการอนุรักษ์ดินและน้ำ
เพราะว่าที่เราสูง
อืม
ต้นกาแฟบางทีมันติดลม มันก็จะโค่นแล้วก็เอาดินตรงที่นั่นน่ะ
อืมอืม
กบกบกบโคน
อืมอืม
กบต้นมัน
อ๋อเอาใบเหรอ
มีได้ประโยชน์หลายทางเนาะ
ค่ะได้ประโยชน์หลายทาง
นอกจากอนุรักษ์ดินและน้ำก็ป้องกันการโค่นล้มของต้นกาแฟได้ด้วยนะ
ระวังนะคะ บ้าน บ้านนั้นมันเป็นหลุมศพ
มันหลุม
เออ
ไป
ทีนี้เอ่อมันมีมอดมีอะไรบ้างไหมคะในแปลง
มีค่ะ
แล้วกำจัดยังไง
แต่ส่วนน้อย มันมอดเหรอ เอลก็เอ่อซื้อไอ้นั่นน่ะ นั่นน่ะนะไอ้ที่ล่อมอดอ่ะ
อ๋อ ก็คือมีล่อ
อืมจะมี
ใช่ค่ะ แอลกอฮอล์มี อันนี้มันเก่า
ไม่เป็นไรค่ะก็ต้องใส่ไว้ใช้กับดัก
ไม่ได้เปลี่ยน
กับดัก
มอด
กับดักมอดแล้วก็มีจะจะมีกาว
ล่อนะ อืม
ได้
กาวแผ่นเหลืองติดแผ่นเหลืองเหลืองเลยค่ะ
เรา เหลือง
อืมเข้าแผ่นเหลืองนี่ดัก ตัวไหนบ้างได้บ้าง
ดักดักแมลง
อ่า
เม็ดดำเม็ดอะไรนี่เอาเอาออกจากต้นยังไง ถ้าเกิดมันหลงเหลืออยู่กิ่งแห้งอะไรพวกนี้
มีกับดักของแก
เอาออกค่ะ กิ่งแห้งก็เอาออก
ออกก็คือเผา
ค่ะ
ทำทำสาวเอ้ยทำกิ่งแขนงอะไรอยู่เนาะ
ทำค่ะ
สวนสวยเนาะทำสะอาดดีเนาะทำ contour ด้วย
ทำทำค่ะ คันตัว เพราะว่ามัน
อืม นี่
มันเดินลำบากบางทีรอไอ้นี่
ดูการให้ปุ๋ยของแก แกขุดรอบเลย
รอบ
อืม
จ้างเขาเหมาหมดทั้งแปลงนะห้าพัน
อืม อืม จ้างทำอะไรบ้าง
จ้างทำขุดแต่คันทัวอย่างเดียว
เออ
ใช่ค่ะ
นี่
เขาใช้อะไรขุดอะคะรถหรือว่า
จอบ
จอบเลยอ๋อเจ๋งจังเนาะ
จอบเลย จอบเลย
ชะลอน้ำแล้วก็ลดการชะล้างพังทลายได้ด้วยเนาะกาแฟแกสวยๆ
อืม
ต้นใหญ่ ใบหนา
ต้นใหญ่ ค่ะ
สมบูรณ์ดี
เนี่ยเอาเออช่วงช่วงก่อนที่มันจะรับแรงนะเราต้องใส่ปุ๋ยยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์มั่ง เพราะว่าเผื่อใบเขา
อืม
จะไม่ได้ไอ้นั่นมากเกินโทรมเกิน
ช่วงที่เข้าหน้าแล้ง
อืม
ค่ะ
อืม
กาแฟ.